สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับกัญชานะครับที่จะถูกนำกลับมาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วนะครับ โดยทางนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการออกคำสั่งถึงกระทรวงสาธารณสุขให้มีการนะครับนำกัญชากลับมาเป็นสิ่งเสพติดให้โทษประเภท 5 แล้วก็มีผลบังคับใช้เนี่ยภายในปีนี้นะครับ โดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการแยกออกเป็น2แบบนะครับแบบแรกนะครับก็คือจะทำให้กัญชาเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายประเภท5นะครับจะผิดกฎหมายเฉพาะส่วนที่เป็นดอกนะครับแต่ในส่วนของใบกิ่งก้านรากจะยังไม่ผิดกฎหมายนะครับสามารถใช้งานได้แบบปกติ ส่วนที่2นะครับก็คือในเรื่องของการปลูกนะครับในการปลูกกัญชานะครับจะออกกฎหมายเนี่ยให้เป็นการปลูกเพื่อการแพทย์เท่านั้นนะครับโดยการแพทย์เนี่ยจะต้องมีหลักฐานและก็วิธีการเนี่ยที่ชัดเจนด้วยนะครับ ซึ่งการแก้ไขกฎหมายตัวนี้จะเป็นการแก้ไขจากสิ่งที่ถูกกฎหมายกลายมาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแน่นอนครับจะต้องส่งผลกระทบกับผู้ที่ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาทางกระทรวงนะครับก็คือมีนโยบายเหมือนกันนะครับว่าจะมีการแจ้งล่วงหน้านะครับถึงการบังคับใช้กฎหมายนี้ว่าจะปรับใช้เนี่ยเมื่อไหร่นะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการนะครับมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับกฎหมายที่กำลังจะออกมาใหม่นี้นะครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับการที่เรานะครับเปลี่ยนนะครับจากสิ่งที่ถูกต้องมาเป็นสิ่งที่ผิดจากสิ่งที่ผิดกลายมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยมันค่อนข้างเป็นสิ่งที่อาจจะได้รับผลกระทบในวงกว้างเนี่ยมากเกินไปนะครับและแน่นอนครับกัญชาเนี่ยเป็นสิ่งเสพติดที่ให้โทษนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับคิดว่ามันเป็นดาบสองคมนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยทางเราก็มีการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มเหล้าซึ่งเป็นสารเสพติดเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับเลือกที่จะใช้งานสารเสพติดตัวนี้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับเข้าใจว่าโทษของมันเนี่ยอาจจะลดลงนะครับก็เลยทางผมนะครับเห็นด้วยนะครับที่ให้กฎหมายเนี่ยยังคงมีต่อไปนะครับในเรื่องของกัญชาเสรีแต่อาจจะต้องควบคุมนะครับให้มีการใช้งานเนี่ยที่เหมาะสมปริมาณที่เหมาะสมเพื่อให้เป็นคู่แข่งกับพวกบุหรี่หรือว่าพวกเหล้าสุราเนี่ยได้ตามท้องตลาดนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความเห็นเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ